รีบยืนยันตัวตนด่วนก่อนที่จะทำธุรกรรมผ่านแอป SCB Easy ไม่ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการอัปเดตแอปพลิเคชัน SCB Easy ใหม่นะครับ เพื่อยกระดับความปลอดภัยเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาสวมรอยนะครับในการโอนเงินผ่านแอป SCB Easy ของเรานะครับ โดยนะครับให้เรายืนยันตัวตนก่อนที่จะปรับวงเงินโอนนะครับผ่านแอป SCB Easy โอนไปยังบุคคลอื่นตั้งแต่ 50,000 บาทต่อครั้ง มูลค่าในการโอนเงินทุกๆ 200,000 บาทต่อวันนะครับ ปรับวงเงินโอนตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป เราต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ถึงจะโอนเงินได้นะครับ และสามารถสมัครบริการ NDID ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเราได้ยืนยันตัวตนไปหรือยัง เราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยการตรวจสอบผ่านแอป SCB Easy ของเรานะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่แอป SCB Easy นะครับ กดตรงที่เมนูอื่นๆ กดตรงที่ตั้งค่า จัดการบริการ NDID นะครับ หากพบข้อความให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาที่สะดวกนะครับ เราจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตน แล้วถ่ายรูปใบหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ถึงจะทำธุรกรรมได้นะครับ หากสถานะปัจจุบันนะครับสำเร็จผ่านแอป SCB Easy นั่นหมายความว่าเราได้ยืนยันตัวตนบัตรประจำตัวประชาชน และใบหน้าของเราสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องไปยืนยันตัวตนอีกต่อไปนะครับ เมื่อเรานำบัตรประจำตัวประชาชน และสแกนใบหน้าที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถสมัครบริการอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะครับ อย่างเช่น บริการ NDID นะครับ เมื่อเราสมัครบริการ NDID เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์กับธนาคารอื่นได้นะครับ โดยใช้บริการ ndid SCB เป็นตัวยืนยันตัวตนได้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอีกต่อไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับ อย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชน ไปยืนยันตัวตนและสแกนใบหน้าที่ธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาสวมรอยในการโอนเงินผ่านแอป SCB Easy ของเรานะครับ นอกเหนือจากธนาคารไทยพาณิชย์แล้วนะครับ ธนาคารอื่นก็บังคับให้เรายืนยันตัวตนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายนะครับ จากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ